มอร์กอรี่ไทยแลนด์ส่งสีนะ้ำโอลีสามสีมาให้เราลองใช้ดูค่ะตัวตลับเป็นสีขาวสไตล์มินิม,มอลน่ารักมากดีมากก็ชอบแบบนี้มากเลยค่ะแบบเรียบๆด้านหลังก็จะมีห่วงหวนสำหรับสวมนิ้วเวลาจับก็จะได้ถัดมือมากขึ้นข้างในก็จะมีถาดสีมาให้หนึ่งอันค่ะแล้วก็จะมีผู้กันแทงมาให้สด้าม ผู้กันนี้เป็นผู้กันกลมนะคะก่อนใช้เราก็ต้องเติมน้ำาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็บีบให้ตัวน้ำอยู่ที่ปลายผู้กันด้วยอันนี้เป็นกระดาษสำหรับทำชาสีนะคะแนะนำเลยนะคะเวลาเราได้สีน้ำใหม่มาควรทำชาสีเก็บไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าสีที่เป็นก้อนกับสีที่เราระบายจริงๆบนกระดาษจะให้สีที่ต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราทำชาสีแบบนี้จะทำให้เราเลือกสีได้ง่ายขึ้น ชาสีก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาวาดรูปให้ดูกันค่ะ